นะครับผมจะมีการสาธิตจากทางเจ้าที่เราดูนะครับ มามาเลยครับเร็ว เข้าไป เข้าไปยังไง ง่ายไหมครับ นะครับมันลุกไหม้มากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ปริมาณแก๊สที่เราเปิดนะครับหยิบถังดับเพลิงเข้าไปเข้าไปเข้าไป ใต้ลมเข้าไปเหนือลมนะครับแล้วท่านก็ฉีดฉีดจับปุ๊บท่านก็ปิดวาล์วแค่นั้นเอง ปิดวาล์ว เอ่อน้องนักศึกษานี่เดี๋ยวถ้าฉีดไม่ได้ไม่จบนะ ถ้าฉีดไม่ได้ไม่จบเลยนะ นะครับฉีดเสร็จปิดวาล์ว เอาให้ไวให้ไวเข้ามาเลยฉีด ปิดวาล์ว ปิดครับ อ่าเรียบร้อยทุกอย่างจบตามขั้นตอน เอามาในส่วนของเมเจอร์ครับเชิญครับเมเจอร์ เชิญครับ ปิดวาล์วครับ โอ้ เดี๋ยวขอตัวแทนอีกสองท่านเมเจอร์เมเจอร์เลยครับ เอเมเจอร์มาเลย น้องนักศึกษาฝึกงานหมดหรือยัง หมดยัง งานระบบหมดยังที่ยังไม่ได้ฉีด เอาเร็วๆ งานสองท่าน เอามาเลยมามา คือ ต้องต้องรีบช่วยทำมาหากินนะครับ เอาเมเมเจอร์มาจับสองคนมาจับเสร็จทั้งคู่ยังเอาได้แล้วเดี๋ยวไปฐานอื่นเดี๋ยว เอามาเลยครับมาเลยมาเลย ครับ หมดแล้วตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ นะครับผมขอขอเสริมให้นิดนึงนะครับมันเป็นพวกนี้มันเป็นเทคนิคพื้นฐานนะครับกรณีไฟที่ลุกไหม้จากแก๊ส นะครับไฟจะลุกมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่เราเปิดแก๊สนะครับและเรามีถังดับเพลิงเราก็ฉีดได้นะครับถ้าเราไม่มีถังดับเพลิงที่บ้านเราเองก็ดีนะครับ ให้ท่านใช้ผ้าชุบน้ำให้เปียก ชุบให้เปียกแล้วไปคลุมแล้วก็ปิดวาล์วแค่นั้น นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอีกการสาธิตไฟที่ลุกไหม้นะครับจากประเภทไม้ นะครับเสื้อผ้าหรือกระดาษนะครับ ตอนนี้ก็จะขอตัวแทน ขอตัวแทน ร้านค้า มาเลยครับ จี ที ออน เชิญครับ มาเลยครับ จี ที ออน เชิญ นะครับเดี๋ยวจะได้ตรวจการ เอาหายมาตัวเดิมนะครับเสื้อเสื้อขาวเชิญเชิญครับคุณนั่นแหละ เชิญเลยครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้ฉีดเชิญ อ่ะ มาเลยครับ น้องว่าไหนมา น้องมาเลย เดี๋ยวไปตอบด้านหลังด้วยเลยนะครับ อีกสองท่าน อีกสองท่าน อีกสองท่านคุณมุก น้องอะไรครับเชิญนะครับกระเป๋าเชิญ อะไรครับ ข้ามเลยข้ามเลย อ๋อ เนี่ยครับไฟลุกไหม้นะครับให้เราเข้าเหนือลม เราจะไม่โดนเปลวไฟนะครับเข้าไปเหนือลมแล้วเราก็กด กระบอกฉีดนะครับไปที่ต้นเพลิงแล้วก็ฉีด